ก็สวัสดีผู้ชมทางช่องกาปุ๋ยหลุยครับผมมาพบกับใบงานที่ 12 นะคำอุทานนะครับ คำอุทานที่หมายถึงไงครับ คำอุทานก็คือ คำอุทานที่เปล่งออกมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นแสดงความรู้สึกบางครั้งก็ ไม่ได้ตั้งใจอุทานออกมานะครับ เช่นเราเหยียบหนามนะครับโอ๊ยมันจะมาเองเลยอัตโนมัติเลยครับผม ประมาณนี้ ถ้าเราตกใจอุ้ยวายอื้อเอื้ออื้อประมาณนี้ครับผม โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยไม่ไทยแล้วครับตรงนี้ <laughs> ป.5 นะครับผมภาษาไทย ป.5 ผม ให้นักเรียนเติมคำอุทานที่เหมาะสมประโยคที่กำหนดให้พร้อมบอกความรู้สึกของคำอุทานนั้นให้ถูกต้องครับผม เรามาดูคำแรกครับผม ผมเติมคำว่าอ๋อ อ๋อ กระเป๋าใบนี้ของน้องเองหรือจ๊ะ ความรู้สึกก็คืออะไรครับผม เข้าใจว่าอ๋อเข้าใจแล้ว อ๋อมันทำอย่างนี้นี่เองอ๋อไปทางนี้ อ๋อไปทางนั้นแสดงความเข้าใจครับผม สองครับผมมีดบาดมือแน่นอนครับมันต้องร้องครับ โอ้ย โอ้ยมีดบาดมือเลือด ไหลหยดติ๋งติ๋งเลยโอ้โหยังมีอารมณ์มาติ๋งติ๋งอยู่ โอ้ยมีดบาดมือเจ็บจังเลยกับบาวาเนาะ แสดงถึงความเจ็บปวดครับผม สามครับผมเติมคำว่า เฮ้อ โล่งอกไปที ทำงานเสร็จแล้ว เฮ้อ โล่งอกไปทีทำการบ้านเสร็จแล้ว นะครับความรู้สึกความโล่งใจถ้าเราทำการบ้านเสร็จเราก็โล่งใจครับผมเราก็จะไปทำกิจกรรมอื่นได้ที่เราสนใจทีนี้ใช่ไหมครับผม สี่ครับ เติมคำว่า อย่ามาทำร้ายนี่เธอ นี่เธอ อย่ามาทำร้ายกันแบบนี้อีกนะเรากลัวมาก โกรธแล้วครับนี่แสดงความรู้สึกคำว่าโกรธ โกรธสุดเลยครับนี่นี่เธอ ครูก็จะบอกว่านี่เธอทำอะไรนี่ ทำไมทำแบบนี้ประมาณนี้ครับ ต่อมาครับผมผมเติมคำว่าว้าย ตายแล้ว ไม่น่าเกิด เรื่องแบบนี้เลย ตกใจครับผม ว้ายนี่ตกใจแน่นอน ต่อมาครับผมผมเติมคำว่าอ๋อ อ๋อคำตอบเป็นแบบนี้นี่เอง คิดตั้งนานกว่าจะคิดออกอ๋อ อ๋อฉันเข้าใจแล้ว ถ้าอ๋อ นี่ตกใจอย่างแรงขึ้นนะครับ <laughs> เข้าใจแล้วฮะอันนี้คำว่าเข้าใจครับผม ถ้าอ๋อนี่เข้าใจอย่างแรงเลยครับผมเราก็คือพ่อ ตอนนี้ก็เหมือนกันครับผม เฮ้อ เฮ้อนะครับผม ต้องแก้ไขงานอีกแล้ว แล้วเนี่ยเหนื่อยจังเลย ตอนนี้แสดงความเบื่อหน่ายนะครับผม พุทโธ อันนี้ผมเติมคำว่าพุทโธ พุทโธ ทอโอ ทอโอโถมีโถ พุทโธ ไม่น่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย เสียใจด้วยนะคะ อันนี้ก็แสดงความ เสียใจครับผม ต่อมาครับผม คำว่า โอ้โห โอ้โห ทำไม ตึกรามบ้านช่องใหญ่โตมโหฬารอย่างนี้ ก็แสดงความประหลาดใจครับผม สุดท้ายคำว่า ในที่สุด เย่ ผมเติมคำว่าเย่ ในที่สุดฉันก็ทำการบ้านเสร็จแล้วจ้า หรือจะใช้โยก็ได้ ใช้โยก็ได้นะครับผม ดีใจ แล้วก็เติมลงไปเลยครับผม อันนี้ผมเติมเย่นะครับผม <coughs> ดีใจ ทีนี้เรามาดูตอนที่2ก็เขาให้แต่งประโยคครับผม ก็ง่ายๆครับผม เราก็เอาข้างด้านบนมาครับผม ชัยโย พวกเราจะได้ไปเที่ยวแล้ว ทะเลแล้ว ก็แสดงความดีใจ 2ก็โอ้ย ฉันโดนผึ้งต่อย แสดงความเจ็บปวด โอ้โห ทำไมบ้านเธอสวยจัง แสดงความประหลาดใจครับผม ว้าย ฉันเกือบ โดนงูกัด นี่ตกใจครับ ตกใจสุดขีดแล้วนะ เฮ้อ เมื่อไหร่ โรคโควิดจะหายไปสักที อันนี้ก็แสดงความเบื่อหน่ายครับผม ก็เป็นแบบนี้แหละครับผม ก็ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นแรงใจผมนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ